สวัสดีคุณทุกท่านทุกคนนะครับกลับมาผมใน Kim sirapop YT นะครับวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมหรือว่ามาลงคลิปอะไรที่แบบคลิปเที่ยว vlog รายการไม่มีนะครับวันนี้ผมจะมาบอกว่าจะมาบอกอวยพรดีนะครับในวันสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะก็เป็นปีนี้เป็นปีที่กลับมาเล่นน้ำกันเป็นปีแรกนะครับแต่หลังจากโควิดที่เข้ามาโอ้ประมาณสามปีได้มั้งครับนะก็โควิดกลับมาปุ๊บก็ไม่ได้เล่นน้ำกันเลยนะชมนะก็ปีนี้ได้เล่นน้ำกันนะครับนะผมก็ได้เล่นกันตอนนี้ก็โอ้เหนื่อยมากตอนนี้ล้าไปหมดครับตอนนี้นะตอนนี้เพิ่งมาได้เพิ่งมาได้อัดคลิปเนี่ยครับท่านผู้ชมนะตั้งแต่ลงคลิปนั้นไปก็คือคลิปบอกว่าผมไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมอีกละไม่ได้หายละเดี๋ยวมาให้หายเดี๋ยวก็ครั้งนี้หายแต่ครั้งนี้ผมไม่หายจริงนะครับครั้งนี้ที่ผมกลับมานี่ไม่ได้ตัดคลิปมาประมาณห้าหกวันประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับเพราะว่าช่วยได้ด้วยที่ว่าเล่นน้ำด้วยแล้วก็ได้มีธุระอะไรต่างๆเยอะแยะนะในชีวิตเหมือนเดิมนะผมนะโอ้กลับมาไลฟ์นี่ผมว่าน่าจะแบบลืมหลงลืมลืมกันกดไลค์ลืมลืมไปหมดแล้วตอนนี้นะก็ต้องมาทบทวนอะไรใหม่นะในคลิปนี้ก็ยังอัดในคอมนี่ผมก็ยังหลงหลงลืมลืมอยู่ว่าเอ้ยมันต้องอัดต้องใช้ไมค์ตัวไหนวะไมค์ตัวเดิมเยติแหม โปรแผนไว้ดีนะ เอาไม่นอกเรื่องนะผู้ชมนะก็ปีนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ก็อวยพรให้ผู้ชมนะครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมนะก็คนไหนที่เล่นน้ำนะครับระวังอุบัติเหตุด้วยนะผู้ชมนะอุบัติเหตุเยอะมากเลยครับนะตัวกันด้วยนะครับเล่นน้ำก็นะครับก็เล่นน้ำให้อย่างสนุกสนานนะครับปลอดภัยหายห่วงนะผู้ชมนะก็คนไหนกินของมึนเมาก็เพลาๆก็หรือว่าเบาๆนิดนึงนะผู้ชมนะรักษาตัวเองให้ดีด้วยนะครับรักตัวเองให้มากๆขึ้นนะครับผมเนาะก็จะกลับมากับอัดคลิปแล้วผู้ชมนะปีไม่เหมือนแต่ก่อนนะผู้ชมนะผมอาจจะแปลงอะไรเยอะแยะนะครับเปลี่ยนแปลงจริงไม่ได้มาไม่ได้ทำคลิปเยอะเหมือนสมัยก่อนหรือ live stream เหมือนสมัยก่อนแล้วผู้ชมนะมันด้วยที่ว่าช่วงอะไรแต่ละช่วงแต่ละวัยนี่คือแบบมันมีอะไรคาบเกี่ยวกันเยอะมากผู้ชมนะก็ไม่ได้มาอัดคลิปเลยนะครับอ่ะแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมีคลิปเล็กน้อยไร้สาระนิดนึงนะผู้ชมนะอัดเล่นๆอัดผมเล่นบ้านที่บ้านผมนะครับก็อัดเล่นๆเพื่อนๆก็อัดอัดคลิปเอากล้องผมไปผมก็อัดเล่นๆนี่แหละแต่อยากให้ผู้ชมดูว่าบ้านผมก็เล่นบ้านเล่นที่บ้านนะฮะนะก็ว่าเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวไปชมกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ครับนะขอแค่นี้ก่อนนะกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับผมมาไปเลยครับผมนะบาย
ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับเนี่ย
ครับกำลังต่อน้ำครับ
ต่อน้ำทำอะไรครับเนี่ย
เพื่อเล่นน้ำครับผม
โอ้ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะ คนเยอะมากเลยนะ
ครับมีบอย
มีบอยด้วย เดินมาแล้วบอยเหมือนคนเมา
เอาแล้วมันเล็งเยอะ วันนี้จะขโมยถังน้ำอ่ะนี่
เฮ้ยน้ำเราเยอะมากเลยมีสองถังเลย รอใส่น้ำแข็งนะ ดูครับการต่อสายยางของน้องคิม
มาแล้วมาแล้วไอ้แค่นี้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วกลัวครับกลัวกลัว เล่นก่อนเลยครับผมขอรับประทานก่อนเอ๊ะเป็นไงบ้างฝีมือคุณแม่
เหมือนเดิมนะ อร่อย
อร่อย อ๋อ นี่ดูน่ากินมากเลยนะครับ นี่ อร่อยนะครับอร่อย มีมีลูกชิ้นนะทุกคน